ทามกลางพายุฝนที่โหมกระหน่ำท่ามกลางคำว่าเราที่เป็นอดีตไปทามกลางเงาของไฟที่สะท้อนบนถนนใหญ่รับรู้ถึงความสะใจของใครบางคน กลางเดือนละดาวที่ค่อยค่อยลาไปท่ามกลางความเสียใจที่ไม่มีใครสนท่ามกลางหยดน้ำตาที่มันยังลินลายล่อนเพราะรู้ว่าคนอีกคนเขาไปไม่ใคร Tug and tea, tummation in some tummel. Tug and tea, tummation. Doom, dumb, go, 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 ฉันแพ้เธอทุกทางอ้ทีรักฉันแพ้เธอทุกทางหมดหัวใจแพ้เธอหมดทุกทางจริงๆไม่ว่ายัางไงคำว่ารักก็ยังอยู่กลางหัวใจ ฉันคิดถึงเธอทุกทีโอ้ทีรักเริ่มต้นไม่ได้สักทีกับคนไหนคิดถึงเธอหรือเกินหมดหัวใจฝนฟ้าจะเป็นอย่างไรหัวใจก็ยังเป็นของเธอ